ทุกๆปีท่านใต้ซือจะออกเดินทางไปแสวงบุญ และปีนี้ผ่านมาที่
เออโอ้ยใหญ่โต
กรุงเทพ ให้เสียงภาษาไทยโดย
ใหญ่ ผิดอะไรอ่ะ โอ้โหแคว้นนี้ขี่ม้าบนทางเท้าปรับ 5,000 บาทโอ้โหข้าต้องขอโทษอาจารย์ด้วยท่านอาจารย์ข้าพาท่านมาลำบากแท้ๆข้าเป็นคนไม่เอาถ่านไม่เอาขี้เถ้า
ตืออย่าโทษตัวเองไปเลย อย่าลืมว่าเจ้าน่ะก็มีดีในตัวเจ้าอยู่แล้ว
หา จริงเหรออาจารย์
อืม
คนแก่ผู้หญิงท้องขึ้นรถเมล์ ง่วง
โอ้โห เฮ้ย
เดี๋ยว
ตือ
ปลุกทำไม
ลุก
ลุกเหรอ นี่อาจารย์น่ะทำดีเราได้อะไรอยากรู้
ได้สิทำไปแล้วเราก็รู้สึกดีอีกด้วย
เหรอรู้สึกแล้วเหรอ
ไปลงไปนี่กันก่อนดีกว่าแล้วค่อยเรียกรถใหม่
ได้นั่งเลยลงแล้ว นี่แท็กซี่คราวนี้ได้นั่งแน่เชิญครับอาจารย์
นี่ฮาว
นี่ฮาว
Welcome to Thailand
ไปเยาวราชพี่
ไม่ไปรถติดจ้า
อย่างนี้เรียกแล้วก็ไม่ยอมไป พอเขานั่งคันอื่นก็ไปว่าเขา
ตือ ไม่เอานะ
ก็ได้ โอ้โหเดินสลาเลยล้าหลังอาจารย์นำหน้าไปแล้ว อุ้ย อ้าวเจ๊พัดเหล็กนั่นมันที่จอดรถของพิการแล้วทำไมเจ๊มาจอดตรงนี้ได้ยังไงอ่ะหรือว่าเจ๊ใจพิการ
นี่ไอหมูตอน
โอ้โห
ฉันก็จอดอย่างนี้ของฉันทุกวันน่ะทำไม
เถียง
ไปลงพันทิปแล้วให้โซเชียลเขาตัดสินไปเลยไม่อยากพูดเยอะ
โอ้ โหบ้าโซเชียล
<coughs> เจ็บคอ
โอ้อย่างนี้ไม่แค่เจ็บคอแล้วต้องเจ็บตัวด้วยถนัดแล้วก็มีเรื่องกับผู้หญิงเนี่ยไอ้ยา
เลย
พัดเหล็กต้องเจอนี่ว่าฮะ
มาสิ มาสิ
พอได้แล้วตือไม่เอาการให้อภัยก็ถือว่าเป็นการทำดีอย่างหนึ่งนะ
อีกแล้ว
ข้าก็ผิดเองละค่ะ ทีหลังข้าจะไม่ทำแล้ว
งั้นขอโทษ
อืม
ท่านอาจารย์เนี่ยเป็นคนดีจริงๆเลยอ่ะข้าจะพยายามทำความดี ให้เหมือนที่ท่านสอนนะ
อืม
แต่ว่าตอนนี้ข้าหิวแล้วอ่ะ ข้ากินก่อนละนะ
ช้าก่อน การทำดีง่ายๆนั้นก็มาจากตัวของเจ้าเอง การละเว้นชีวิตจึงถือว่าเป็นสิ่งที่ดีกับตัวของเจ้านะ
เราจะกินอะไรเยอะอาจารย์
ก็กินอาหารเจไง
โอ้ยข้าไม่กินกับท่านหรอกอาหารเจมันไม่อร่อยอ่ะ
นี่แสดงว่าเจ้ายังไม่เคยลอง ข้าวกะเพราเจ
ฮะ
ผัดหมี่ฮ่องกงเจ
โอ้โห
ต้มจับฉ่าย
ไอ้ยะ
ข้าวเห็ดญี่ปุ่นผัดพริกสดเจ
สุดยอด
และยังมีอีกหลากหลายเมนูเจ
โอ้โห อาจารย์พูดมาสักขนาดนี้มันคงจะหากินยากใช่ไหมอาจารย์
ไม่เลย
อ๋อเซเว่น
นี่แหละที่แสวงบุญของเรา
โอ้ยอาหารเจหาไม่ยากที่นี่มีหมดเลยเอานี่ก็เอานี่ก็เอาโอ้โห ฟิน
พิเศษเมื่อซื้อข้าวกล่องเมนูเจ เมนูใดก็ได้ ครบ 3 กล่อง รับสแตมป์ทันที 9 บาท วันนี้ถึง 17 ตุลาคมนี้เท่านั้น กินเจละเว้นชีวิต ดีต่อสุขภาพดีต่อใจ เปลี่ยนตัวเองให้ดีขึ้นกับสารพัดเมนูเจที่
7-Eleven.